สวัสดีครับ วันนี้มา พามาชมตัว งานเบอร์ครับผมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานเบอร์ เลข2ตัว ล่างนะครับ2ตัวล่าง เบอร์ละ160 บาทครับผม นะครับ ก็จะเป็นงานออกเบอร์ครับ เป็นงานไม้พยุง รางไม้ชิงชันครับ ระบบไกนะครับ ก็จะเป็นไก safe auto นะครับ ไกก็จะ ล็อกตลอดเวลานะครับผม ไกจะล็อกตลอดเวลา จะ เหนี่ยวไกไม่ได้นะครับ จะเหนี่ยวไกไม่ได้ นะครับ กดไม่ได้นะ จะต้องกำนะครับ หรือกดตรงนี้นะครับ เราจะต้องกดตรงนี้ ถึงจะเหนี่ยวไกได้ครับ นี่ครับ ครับ ลักษณะแล้วก็จะต้องกำครับกำแล้วก็กด ถ้า เราไม่กำก็กดไม่ได้ นะครับผม ลูกดอกที่ใช้ก็ 5 มิลนะครับ 4-5 มิล 5 มิลก็จะพอดีนะครับ เป็น รางทองเหลืองนะครับ รางไม้ชิงชันครับ ปีกก็อยู่ 55 ครับ ปีก 55 เซน ระบบ roller ส่วน เสริมยางได้นะครับ ก็จะอยู่จุดนี้ เสริมยางก็คือ เอาปมนะครับขึ้นมาจากด้านล่างนะครับ ลอยขึ้นมานะครับผม ก็เป็นยางตึงได้เลยครับ ใส่ยางตึงนะครับผม แล้วก็ด้านหน้าก็ทำ ตัวห้อยนะครับ เอาไว้ห้อยสำหรับห้อยนะครับ ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อนะครับ ท่อ เบอร์ละ160 บาทครับผม160 บาท เป็นงานไม้พยุงนะครับรางไม้ชิงชัน มาดูอีกข้างนะครับ จับขวานะครับ เป็นสิน จับขวา จับ ทางมือขวาครับ เพราะว่าทางซ้ายนี่จะ ทำเป็นบากๆไว้นะครับ จับขวา ประมาณนี้ครับผม นะครับ ก็ add ไลน์มานะครับ หากท่านไหนดูใน YouTube นะครับ ก็ add ไลน์ผมมาก็ได้นะครับ เพื่อจะสั่งจองนะครับ ก็ 0629872011 นะครับผม นะครับ add ไลน์มาหรือว่า Facebook นะครับเพจ ปืนยิงปลาราชสีมานะครับ แล้วก็เพจหน้าไม้ราชสีมาครับ เข้ามาดูได้ครับ เข้ามาดูก่อนได้ นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ